สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมาเล่น ทาจิคาเซสายขย้ำแหลกไกอาปะทะกับรอยัลพาลาดินสายซีเกอร์นะครับ ฟอร์แมต G ธรรมดา ไม่พรีเมียมนะ อันนี้ G ธรรมดา รอ ไร ขยับไว้ตรงนี้ แล้วก็ผ่าน รอ ไรขยับ แล้วก็ตีได้เช็ค เออ กูไม่อยากได้ร่างเบรกไลท์ตอนนี้ รอ ไรจากนั้นคอ เก้าพันตีได้เช็ค เมเช็คดอพลังแวน โจมตีใช้ยูนิตเกรดสูงกว่าแวนป้องกันไม่ได้ เกรดสองเต็มมือเลยฟอร์แมตจี ปล่อย สแตนดอร์ ได้ คอ คอแฮเลยเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ยิงเรียกาศเกรดสองหรือสูงกว่าหนึ่งใบ เก้าพันตีฮิตมีเทค การ์ด สิบสี่ตีได้เช็ค ไม่มีทิกเกอร์ ดาเมจเช็ค ฮิวพลังแวน ตีไม่เข้าบวกสองพันให้แล้วหงายแดม แล้วก็ผ่าน รอ ไร จากนั้นคอ สิบเอ็ดตี อ่ะหนึ่งได้เข้า ได้เช็ค ได้เช็ค ไม่เข้า ดีจริง อ่ะสิบเอ็ด สิบสี่ ไม่ดิ กวนการติดไกอาร์บวกสองพันเป็นสิบหกปล่อยคีสแตนแอนด์ดอ เกรดสามแม่งเต็มมือเลย แล้วเป็นไลท์เซเบอร์ดราก้อน ทิ้งแอชเล่ สไตล์เป็นใครดี อ่ะทวินซอส เก้าพันตีข้าง การ์ด สตีฟเดตตี้บาร์หนึ่ง หายจีโซน พอเกตสองจากกอง คอคอคออะไรดีอะคอนี้ ซีเกอร์แห่งการเบ่งบานเซดิกกับกิลดัสแห่งหน้าไม้ยักษ์ บวกห้าพันทั้งคู่ แคสลอตรีสิตแฮมบัตเบด ปล่อย ได้เช็ค ดอ ส่งพลังให้เซลดิก เซคันเช็ค ดอเช็คอีกไม่มีทิกเกอร์ ดาเมจเช็ค คิพลังแวน เก้าพันข้าง ปล่อย ยี่สิบสองแวน ปล่อย ผ่าน สแตนดอ สไตร์ เป็นหาอะไรดี ไม่มีอะไรเล่นสักอย่าง อ่ะ อันนี้ บัสหนึ่ง คอหนึ่งเลน คออะไรดีวะ คอนเจ้านี่ แล้วก็เจ้านี่ สองตัวนี้เมื่อถูกรีไทร์หนึ่งครั้งจะชุบ สิบสองตี การ์ด สิบสองตี ขย้ำ แล้วก็ชุบ แล้วก็บวกสองพัน โซชาร์จ หงายแดม อืม เหมือนไม่ถูกต้องเลยเฮ้ย ไม่เอาบวกสองพันให้ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวนะ อินเตอร์เซปก่อน แล้วก็อันนี้เตะ ก็จะชุบทำไมวะ อืม เอ่อ เดี๋ยวนะ คุณสู้เสกชุบให้อันนี้ไม่ดีกว่าเนาะ เออ บวกเก้าพันให้นี่ แล้วเมื่อกี้ขอเอานี่ไปกาดแทน แล้วอันนี้เตะไปใต้กองเลย ถือว่าเล่นพลาดไปแล้วกัน โซบาส ติดขย้ำแหลกให้สองตัวนี้ แวนเปลี่ยนเป็นสภาพขย้ำแหลก จั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือกสองเซอร์เคิลแล้วยิง อันนี้เก้าพันตีข้าง ขอป้องกัน ไม่ติดหนึ่งครั้งต่อเทิร์น สามหกตี ขย้ำแหลก โซบาสหนึ่ง ชุบ ไม่เอา มันต้อง อันนี้สิวะ กินตัวเริ่ม บาสหนึ่ง จัสโซ ลูก้าสี่ใบบน อ่ะ ลดทิกเกอร์ในเด็กดีจริงๆ แล้วก็เป็นสภาพมันขย้ำแหลก หงายสี่ กินสี่ โซบาสหนึ่ง ชุบ หงายหนึ่งแดม แล้วก็เทคของตัวนี้ โซชาร์จ แล้วก็หงายแดม เดี๋ยวกูควรจะคว้ามันนี้สิ แล้วก็สแตนดิเกอร์สองใบเตะไปใต้กอง จั่วสอง เกรดหนึ่งที่ชุบมาบวกหนึ่งหมื่น แป้นบวกหนึ่งหมื่นบวกหนึ่งเวคิบวกหนึ่งได้ พีจี ได้เช็คต่อพลังข้างจั่วหนึ่ง เออ ต้องจั่วอีกหนึ่งด้วยนี่หว่า เพราะว่าติดขย้ำแหลกรอบสอง คีออคีอันนี้จั่วขึ้นมา คีออข้าง โอ้ยแป๊บเดียวมือกลับมาเต็มเว้ยเฮ้ย ยี่สิบเจ็ดสองขีโจมตีแวนการ์ด ปล่อย เมเช็ค จากนั้นผ่านเทิร์น สแตนแอนด์ดรอ สไตล์ มังกรศักดิ์สิทธิ์เทวะ คริสตัลลัสเตอร์ดราก้อน หงายจีหนึ่งใบ ก๊อปเทค จากนั้นซีกเดอะเมด มีกี้ก็ได้ดอกใบเดียวโคตรแย่เลย รีเจียน แล้วก็ Legion Skill ไม่ใช่ สกิลของกิลดัสคอ อะไรซอซิเกอร์จากกองการ์ด อีบัสซาพลังขึ้น สี่พัน คออาเฟเอ็กซีด แล้วก็เคาน์เตอร์บาร์สอง เรียกาศสามใบพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ขอเลือกเรียกาศแล้วกันไม่เลือกแวน แล้วก็ สกิลของคริสตัลลัสเตอร์ดราก้อนขอกาศสามใบ สิบสี่โจมตีแวนการ์ด ปล่อย สแตนพลังแวน สแตนทางนี้จะออกไหมนอ ตีฮิตมีเทค ยี่สิบหก สามห้าโจมตีแวนการ์ด เพอร์เฟกการ์ด ต้องการเพิ่ม ทิ้งมือหนึ่ง ทริปเปิลไดฟ์ ฮิล ส่งพลังให้อัลเฟรด ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ ฮิล ฮิลไม่ได้ ส่งพลังให้อัลเฟรด เพอร์เฟกการ์ด ฮิลเสียมาเยอะตอนนี้เนี่ยนะ สามสองโจมตีแวนการ์ด การ์ด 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 แล้วก็ผ่านเทิร์น ตัวคู่เมตตาย สแตนแอนด์ดอ สไตล์น่าจะเบาชิบหายเลยนะ จากสภาพเนี่ย ดังนั้น ตีสดแม่งเลย คอจะโซ บวกสามพันให้ตัวนี้ เอ๊ะ ผมสามารถให้ไอ้นี่ดีกว่า สิบสี่โจมตี อินเตอร์เซป การ์ด จากนั้นอันนี้ สิบเอ็ด สิบสี่ ตี ขย้ำแหลก กลายเป็น สิบหก โซชาร์จ แล้วก็หงายแดม สิบหก ปล่อย ดาเมจเช็ค แล้วก็ตีต่อ นี่เดี๋ยวนะ พี จี ไม่กูใช้เยอะไปหรือเปล่า เออใช้เยอะเกินเหตุ เออโทษที พาจิมาใช้ลูกรักกู ขย้ำแหลก เออ กูดันเผลอใช้โซบาสอ่ะอันนี้ไม่ได้ชุบ เล่นพลาดทุกประการ ชุบ อ่าแดมไม่มี สิบหก สองคิโจมตีแวนการ์ด เจเนเรชั่นการ์ด เจเนเรชั่นการ์ด อันนี้หงายจี ชิวบวกหมื่น ได้เช็ค ฮิวพลังข้าง ฮิวหนึ่ง ดอพลังข้าง จั่วหนึ่ง สิบเจ็ดตีแวน เจเนเรชั่นการ์ด มาไหนดี อ่ะ ปามารอนเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก แล้วก็เข้าเทิร์น สแตนแอนด์ดรอ แล้วก็ทิ้งบัตเปกับเพียร์กับโฮลี่ไนท์ สไตล์เจนเบรกแปด เซนเบรกแปด เก้าพันตีข้าง สิบแปดตี ไปฮิวธรรมดา ไม่จีการ์ด ยี่สิบหกโจมตี บาสหนึ่ง ขออะไรก็ได้จากกองห้าใบ หรือต่ำกว่านั้น ขอรีดนอร์มอลยูนิตออกจากกองให้หมด วัดเบสจากกองหมดแล้วนี่หว่า อันนี้ไว้นี่ โซเหลือใบหนึ่ง อย่างนี้ดีกว่า จากนั้นแวนการ์ดบวกหนึ่งคริติคอลทุกตัวที่ลงมาบวกสี่พัน แล้วก็โซบาร์ของยูนิคอร์น เป็นแวนการ์ดบวกอีกห้าพันเป็นสามหนึ่ง เจเนเรชั่นการ์ด เรือน้อยกว่าคู่แข่งชิวเพิ่มขึ้นห้าพัน แล้วการ์ดเพิ่ม หนึ่งได้เข้า ได้ที่หนึ่ง ฮิวพลังแวนฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ ไม่เอาชุบทิกเกอร์ แล้วก็จะเช็คคิคิแวนส่งพลังให้เซดิก เอสส่งให้คิวรัสดีกว่าจะได้เท่ากัน โดนเจ็ดสามดาเมจ ดาเมจเช็คดอพลังแวน เออผิดพลาดทุกกระบวนการสำหรับเด็กทาจิคาเสะ แล้วก็แพ้ โอเคก็จบแล้วนะครับ ใครหลงเข้ามาดูก็กดซับกดไลค์ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ